ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นม สาม ทุกคนนะครับวันนี้ ครูก็ จะพานักเรียนเข้าสู่ใน บทเรียนในหน่วยที่สองนะครับซึ่งจะเป็นในรายวิชาของ เศรษฐศาสตร์นะครับในสาระเศรษฐศาสตร์ซึ่งจะอยู่ในรายวิชาสังคมนะครับซึ่งความรู้ในหน่วยที่สองนี้นะครับก็จะเป็นความรู้เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจเศรษฐกิจพอเพียงกับการพัฒนาท้องถิ่นนะครับและระบบสหกรณ์นะครับซึ่ง เนื้อหาในในเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็จะพูดเกี่ยวกับการพัฒนาท้องถิ่น ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับและก็เรื่องปัญหา ที่เกิดขึ้นภายในท้องถิ่นนะครับ พร้อมด้วยแนวทางแก้ไขและพัฒนาท้องถิ่นตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงกับระบบสหกรณ์นะครับ และเนื้อหาเรื่องสุดท้ายนะครับก็จะเป็นแนวคิด ของ เศรษฐกิจพอเพียงกับการพัฒนา ในระดับต่างๆนะครับ ครับเราก็มาดูเรื่องแรกกันเลยนะครับ เรื่องแรกก็เป็นการพัฒนาท้องถิ่นตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้นก็ เป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้านะครับ พระราชทานให้แก่ปวงชนชาวไทยเมื่อ ครั้งประสบปัญหาวิกฤตทางเศรษฐกิจเมื่อพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยสี่สิบ นะครับเขาเรียกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งในสมัยนั้นนะครับ เพื่อให้ดำเนินชีวิตตาม ตามทางสายกลางและใช้ ใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหานะครับโดยนำเสนอ แนวคิด ของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็มีกรอบแนวคิด มีลักษคุณลักษณะ มีคำนิยามแล้วก็มีเงื่อนไขนะครับมีแนวทางการปฏิบัติผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ครับต่อไปก็มาดูแนวคิดกันนะครับ กรอบแนวคิดนะครับของเศรษฐกิจพอเพียงก็คือชี้แนะแนวทางปฏิบัติตนตามพื้นฐานเดิมของ วิถีชีวิตในสังคมไทยนะครับ และก็ประยุกต์ใช้ได้อย่างตลอดเวลานะครับ มุ่งเน้นการรอดพ้นจากวิกฤตเพื่อความมั่นคงและยั่งยืนในการพัฒนานะครับ ส่วนคุณลักษณะของ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็ประยุกต์ใช้ได้กับทุกอาชีพและทุกระดับนะครับ สามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับ ปฏิบัติตนบนทางสายกลางนะครับ พัฒนาอย่างเป็นขั้นตอนนะครับ ครับต่อไปครับมาดูคำนิยามครับคำนิยามก็มีความพอประมาณนะครับ ความมีเหตุผลนะครับ การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวนะครับ ความพอประมาณก็คือความไม่มากไม่น้อย จนเกินไปนะครับ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะครับ ความมีเหตุผลนะครับ คือการตัดสินใจอย่างมีเหตุผลและรอบคอบโดย อาศัย หลักความรู้ที่เป็นภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนั่นเองนะครับ การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีก็คือการเตรียมตัวให้พร้อมกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น นั่นหมายถึงว่าเราต้องมีความรู้แล้วก็ ต้อง เข้าใจใน สถานการณ์นะครับว่าเราต้อง อาศัยความรู้ ในการดำเนินชีวิตอย่างมีเหตุผลนะครับ การใช้ ความรู้ ก็เป็นการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนั่นเองนะครับ ส่วนเงื่อนไขครับเงื่อนไขเงื่อนไขความรู้นั่นก็เป็นภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับ เงื่อนไขความรู้โดยรอบรู้วิชาต่างๆ เพื่อนำมาใช้ประโยชน์นะครับ เงื่อนไขคุณธรรม โดยมีความซื่อสัตย์อดทนใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตนะครับ ก็หมายถึงว่าเราทำอะไรก็ต้องอยู่ในกรอบของคุณธรรมนะครับ และต้องมีความซื่อสัตย์ อดทนถึงจะประสบความสำเร็จได้นะครับ แนวทางการปฏิบัติ และผลที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ก็สามารถพึ่งพาตนเองได้และ ทำให้สามารถปรับตัวพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงได้ในทุกๆด้านในทุกสถานการณ์ ครับต่อไปก็มาดูปัญหาที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นก็ ปัญหาอันดับแรกเลยก็ปัญหาด้านเศรษฐกิจนะครับ ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ปัญหา ด้านสังคมนะครับ ซึ่งก็แบ่งออกเป็นสามด้านนะครับ มาดูด้านแรกเลยครับ ปัญหาด้านทางเศรษฐกิจ ปัญหาด้านทางด้านเศรษฐกิจก็มีปัญหาทางความในเรื่องของความยากจนนะครับ ปัญหา เรื่องความเหลื่อมล้ำนะครับ ปัญหาคุณค่า ปัญหาของในเรื่องของค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ครับมาดูเรื่องปัญหาความยากจนกันก่อนนะครับ ประชาชนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยขาดแคลนนะครับ เป็นผู้ที่ขาดแคลนหรือว่ามีรายได้ที่ไม่เพียงพอต่อการยังชีพในขั้นพื้นฐานนะครับ โดยมีสาเหตุมาจากการขาดโอกาสทางการศึกษาก็ดีนะครับ และการขาดโอกาสในการพัฒนาทักษะต่างๆนะครับ ปัญหาทาง เรื่องในความเหลื่อมล้ำนะครับ สังคมไทยเนี่ยถือว่ามีความเหลื่อมล้ำทางด้านรายได้ระหว่างคนรวยกับคนคนจนนะครับ การเข้าถึงทรัพยากรในระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน กับการพัฒนาประเทศเนี่ยกระจุกอยู่ที่เฉพาะบริเวณเขตเมืองหลวงนะครับ หรือเขตในตัวเมืองเท่านั้นนะครับ ส่วน ประชากรที่อยู่ ห่างออกไปจากตัวเมืองก็ ไม่ได้รับในระบบสาธารณูปโภคเช่นไฟฟ้าน้ำประปาอย่างเต็มที่เหมือนในเมืองนะครับนั่นหมายถึงว่าความเหลื่อมล้ำที่ที่แสดงให้เห็นถึงในเรื่องของระบบเศรษฐกิจนะครับ ต่อไปครับปัญหาเรื่องค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ปัญหาค่าครองชีพเพิ่มสูงขึ้นส่งผลกระทบต่อประชาชน ในท้องถิ่นนะครับเนื่องจากรายได้ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายนะครับ ก็อย่างเช่นหาได้วันละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็หักค่าใช้จ่ายไปค่านู่นค่านี่มันก็ มากนะครับค่าที่เป็นค่า เขาเรียกว่าค่าครองชีพเช่น การซื้อ เครื่องนุ่งห่มเครื่อง เสื้อผ้าอาภรณ์หรือค่ารถหรือว่าค่าจะเป็นค่าอาหารต่างๆนะครับอันนี้เขาเรียกว่าค่าครองชีพนะครับซึ่ง ในแต่ละวันก็มีมากกว่ารายได้ของประชากรนะครับ ครับต่อไปก็มาดูปัญหา ทางด้านสังคมนะครับปัญหาทางด้านสังคมก็มีอยู่สี่ เท่าไหร่นะครับปัญหาทางด้านสังคมก็มีอยู่สองเรื่องด้วยกันนะครับก็คือปัญหาการย้ายถิ่นนะครับแล้วก็ ปัญหาครอบครัวนะครับ มาดูปัญหาการย้ายถิ่นนะครับปัญหาการย้ายถิ่น เกิดจาก การ ความต้องการรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้นในท้องถิ่นเนี่ยนะครับท้องถิ่นใดที่มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจดี ก็จะมีการอพยพย้ายถิ่นเข้ามาหางานทำเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่เป็นการย้ายถิ่นจาก ชนบทเข้าไปสู่ชุมชนเมืองนะครับ ต่อไปครับปัญหาครอบครัว ปัญหาครอบครัวเนี่ย ความเจริญก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เทคโนโลยี การสื่อสาร รวมทั้งการรวมทั้งกระแสโลกาภิวัตน์ส่งผลให้ วิถีชีวิตของคนในครอบครัวเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับเช่นวัยรุ่นหนุ่มสาวเนี่ยก็ย้ายถิ่นเพื่อ ไปหางานทำนะครับ ต่อไปครับมาดูปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ปัญหาเกี่ยวกับความเสื่อมโทรมของธรรมชาตินะครับ และก็ปัญหามลพิษทางสิ่งแวดล้อมนะครับ ครับปัญหาทางด้านความเสื่อมโทรมของธรรมชาตินะครับก็เกิดจากการขยายตัวของเศรษฐกิจนะครับหรือทำให้มีสารเคมีเพิ่มมากขึ้นนะครับ มีการเพราะว่าต้องใช้สารเคมีอย่างเช่นปุ๋ย ยาฆ่าแมลงนะครับเพื่อเพิ่มผลผลิตนะครับ แล้วก็มีการบุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อขยายพื้นที่เพาะปลูกนะครับทำให้ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย มีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทรุดโทรม นะครับในที่สุดนะครับ ต่อไปครับปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ เกิดจากการกระทำของมนุษย์นะครับเช่นมลพิษทางน้ำมลพิษทางอากาศมลพิษทางเสียงนะครับขยะมูลฝอยแล้วก็สิ่งปฏิกูลต่างๆซึ่งส่งผลกระทบให้ สังคมและ ความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยได้รับความเสียหายในเรื่องของอาจจะเกิดในโรคเรื่องของโรคระบาดนะครับมลพิษ กลิ่นไม่ดีนะครับซึ่งเกิดจาก การกระทำของมนุษย์นะครับอย่างเช่นโรงงานปล่อยน้ำเสียปล่อยควันพิษทางอากาศนะครับเป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูแนวทาง แก้ไขปัญหา นะครับและการพัฒนาท้องถิ่น ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มาดูแนวทางแก้ไขปัญหากันก่อนอันดับแรกกันก่อนนะครับปัญหาแก้ไขทางด้านสังคม แก้ไขในเรื่องของด้านเศรษฐกิจแก้ไขในเรื่องของด้านสิ่งแวดล้อมนะครับมาดูครับด้านแรกนะครับ การแก้ไขปัญหาและพัฒนาท้องถิ่นตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงทางด้านสังคมนะครับ อันดับแรกเลยนะครับต้องคำนึงถึงความแตกต่างในแต่ละท้องถิ่น ทั้งลักษณะภูมิศาสตร์และ ลักษณะการดำเนินชีวิตของคนในสังคมนะครับเพื่อสร้างความเข้มแข็งปลูกจิตสำนึกและสร้างชุมชน ในท้องถิ่นให้เป็นศูนย์กลางการเผยแพร่ความรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ต่อไปครับมาดูการแก้ไขปัญหาทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ยึดปฏิบัติทางสายกลางโดยพึ่งตนเองนะครับเป็นหลัก เช่นการเพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายภายในครอบครัวนะครับการประยุกต์ใช้จาก ประโยชน์นะครับการประยุกต์ การใช้ประโยชน์จากภูมิปัญญานะครับการใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อม รับสภาวะเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ต่อไปครับปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ต้องนำทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในชุมชนเนี่ยมาเกิดให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ดังเช่นโครงการต่างๆอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ในรัชกาลที่เก้าที่ทรงเน้น การอนุรักษ์และการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมเช่นการบำบัด บำบัดน้ำเสียด้วยด้วยผักตบชวานะครับการทำกังหันน้ำ เพื่อ พัฒนาและก็ปรับ อากาศให้กับน้ำนะครับ รวมถึงการปลูกจิตสำนึก และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่สืบไปนะครับ นั่นคือ แนวทางการแก้ไขปัญหา และพัฒนาท้องถิ่นตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ครับต่อไปครับนักเรียนครับมาดูแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียง กับการพัฒนาในระดับต่างๆนะครับ แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงกับการพัฒนาในระดับบุคคลนะครับอันดับแรกเนี่ย เป็นเรื่องของการพัฒนาบุคคลนะครับแล้วก็เรื่องที่สองก็เป็น แนวคิดเกี่ยวกับการ พัฒแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงเกี่ยวกับเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนนะครับและก็ประการที่สามก็คือแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงกับการพัฒนาในระดับประเทศนะครับมาดูแนวคิด ในการพัฒนาระดับบุคตัวบุคคลกันก่อนนะครับ ครับอันดับแรกเลยครับในตัวบุคคลเนี่ยก็ต้องสร้าง ความพอเพียงในด้านต่างๆให้เกิดขึ้นนะครับเช่นด้านจิตใจนะครับ ก็ให้เข้มแข็งอดทนมีจิตสำนึกที่ดีนะครับด้านสังคมก็ต้องให้มีความสามัคคีรู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ ด้านเศรษฐกิจก็ต้องลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เพื่อความสมดุลนะครับ ของเศรษฐกิจและก็ความสมดุลในการใช้จ่ายของตนเองนะครับการพึ่งพาตนเองเป็นหลักนะครับ อันดับแรกก็ต้องพึ่งพาตนเองในทุกเรื่องนะครับต้องมีความขยันหมั่นเพียร ศึกษาค้นคว้าความรู้เพิ่มเติมในสิ่งที่เราทำอยู่นะครับ อันดับสามครับการใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตในระดับบุคคลนะครับก็ต้องรู้จักดำเนินหน้าที่ตามหลัก ทางตามทางสายกลางนะครับต้องรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของ ของโลกนะครับแล้วก็สภาวะ รู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงของ สภาวะสิ่งแวดล้อม นะครับในทุกๆเรื่องทางด้านเศรษฐกิจสังคมนะครับ ครับต่อไปก็มาดูแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงกับการพัฒนาระดับชุมชนนะครับเป็นการดำเนินการ เป็นการดำเนินชีวิตตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงนะครับใน ขั้นก้าวหน้าที่ส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ย สามารถพึ่งพาตนเองได้แล้ว สามารถมารวมกลุ่มเป็นสหกรณ์เพื่อช่วยเหลือ กันในด้าน ในเรื่องของการผลิต สินค้าและบริการในเรื่องของตลาดการขายสินค้านะครับเพื่อลดการพึ่งพึ่งพาจากภายนอกนั่นเองนะครับ และเพิ่มอำนาจการต่อรองทางเศรษฐกิจ เพื่อเป็นการป้องกันการเอารัดเอาเปรียบ จากพ่อค้าคนกลางนะครับ อีกทั้ง ยังร่วมพัฒนากลุ่มอาชีพในชุมชนให้เข้มแข็งนะครับโดย โดยรวมกลุ่มรวมตัวกันเป็นเครือข่ายชุมชนนะครับเพื่อขยาย สินค้าและบริการ ให้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกันนะครับ นั่นคือเป็น เป็นแนวคิดการพัฒนาในระดับชุมชนนะครับต่อไปครับแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงกับการพัฒนาในระดับประเทศนะครับ ก็ส่งเสริมให้มีการขยาย รัฐรัฐวิสาหกิจให้กว้างขวางขึ้นนะครับโดย เมื่อกิจการของสหกรณ์มีความมั่นคงนะครับแล้วจึงขยายเศรษฐกิจ โทษนะครับแล้วก็ขยายกิจการให้กว้างขวางขึ้น โดยอาศัยความร่วมมือกับแหล่งเงินทุนต่างๆทั้งธนาคารห้างร้าน นะครับและบริษัท ต่างๆนะครับให้มาร่วมลงทุน เพื่อพัฒนาสินค้าให้มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ทั้งสองฝ่ายจะได้รับประโยชน์ร่วมกัน เพื่อสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับเศรษฐกิจของประเทศและนำไปสู่ความเป็นอยู่ที่ดี ของประชาชนนะครับ ครับนั่นทั้งหมดก็เป็น เรื่อง แนวคิดในการพัฒนาเศรษฐกิจ พอเพียงในระดับบุคคล ในระดับชุมชนในระดับประเทศนะครับ ครับ ซึ่งทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็น เรื่องราวเศรษฐกิจพอเพียงกับการพัฒนาท้องถิ่นใน และก็ระบบสหกรณ์นะครับก็ ซึ่งในวันนี้ก็จะมีเนื้อหาเรียนที่พูดไปทั้งหมดก็สามเรื่องนะครับ ก็การพัฒนาท้องถิ่นตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ปัญหา ที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นนะครับแล้วก็แนวทางการแก้ไขปัญหา โดยใช้ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่งสามเรื่องนะครับซึ่งในวันนี้นะครับก็จากเรื่องที่พูดมานะครับก็ ให้นักเรียน ทำกิจกรรมในหน้า ในหน้าเท่าไหร่นะครับ ในหน้า รู้สึกว่าจะเป็นหน้าสามสิบนะครับหน้าสามสิบ โทษครับหน้าสามสิบเอ็ดนะครับหน้าสามสิบเอ็ด อ่ะทีนี้มาดูนะครับมาดู แนวทางการทำนะครับแนวทางการทำ ในหน้ากิจกรรมหน้าสามสิบเอ็ดนะครับ ซึ่ง ก็จะมีคะแนนให้สิบคะแนนนะครับ ในช่องแรกนะครับเป็นการ สำรวจชุมชนนะครับก็ให้นักเรียน สำรวจชุมชนก็ก็ใส่ในช่องนี้นะครับว่าชุมชนของนักเรียนนั้นเป็นชุมชนอะไรเช่นชุมชนทานพอ นะครับจังหวัดนครศรีธรรมอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชอะไรก็ว่าไปนะครับ สภาพทั่วไปนะครับในสภาพชุมชนที่นักเรียนอยู่เนี่ยในหมู่บ้านของนักเรียนเนี่ย เป็นยังไงนะครับ ส่วนใหญ่แล้วให้พูดถึงอาชีพนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นอาชีพเกษตรกรใช่ไหมครับประชาชนส่วนใหญ่ชุมชนคนในชุมชนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพเกษตรกรนะครับทีนี้ปัญหาที่พบ นะครับปัญหาที่พบจากการประกอบอาชีพเกษตรกรเนี่ยเช่นเรื่องอะไรบ้างเช่น ก็เรื่องการกู้ยืมหนี้สิน โทษนะครับการปัญหาเรื่องหนี้สินจากการกู้ยืม ปัญหาเรื่องการจำนองที่ดินเอาที่ดินไปจำนองอะไรทำนองนี้นะครับ หรือว่า เนื่องจากอะไรก็แล้วแต่นะครับปัญหาที่เกิดจากการประกอบอาชีพนี้ก็ให้นักเรียนระบุมานะครับ ส่วนแนวทางการพัฒนาท้องถิ่นโดยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็ ก็ให้ใช้แนวทางที่ครูพูดไปข้างต้นนะครับในการพัฒนาทางด้าน สังคม เศรษฐกิจและก็สิ่งแวดล้อมนะครับในเรื่อง ซึ่งก็จะอยู่ ใน เรื่องที่พูดมาแล้วข้างต้นนะครับซึ่งก็จะอยู่ในหน้า ยี่สิบสาม ถึงยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็ โทษนะครับจะอยู่ในหน้ายี่สิบห้านะครับจะอยู่ในหน้าสิบห้า ใช้แนวทางนี้นะครับได้ก็คืออยู่ในหน้านี้นะครับ มา มา ใช้มาเป็นแนวทางในการเขียน กิจกรรมตรงนี้นะครับ ครับสวัสดีสำหรับวันนี้ครูก็มีเรื่องที่จะสอนนักเรียนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ หวังว่า นักเรียนคง ตั้งใจทำงานที่ครูสอน ที่ครูแนะไปให้ได้นะครับโดย โดย โดยไม่มีปัญหานะครับก็ขออวยพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่นี้นะครับ ขอให้คุ้มครองให้นักเรียนของครูนั้น มีคะแนนได้เยอะๆนะครับมีคะแนนได้เยอะๆซึ่งครูขอฝากว่านะครับ ขอให้ภาคเรียนที่แล้วนะครับเป็นประสบการณ์นะครับเป็นประสบการณ์ ที่จะปรับปรุงแก้ไข ในในภาคเรียนนี้นะครับซึ่ง บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะทำไม่ถูกนะครับ เราอาจจะทำไม่ถูกแต่ครูขอให้เธอ เรียนให้ถูกนะครับเรียนให้ถูกนะครับเรื่องทำถูกไม่ถูกนั้นค่อยว่ากันทีหลังนะครับแต่ขอให้นักเรียนเรียนเป็นนะครับรู้จักเรียน รู้จักไป คว้าหาความรู้นะครับ โดยมาฟังครูสอนแล้วก็ขอขอบคุณ นักเรียนที่ ฟังครูสอนจนจบนะครับก็วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ